One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝ้ายอีกครั้งที่ช่อง Faii Sales Benz สำหรับวันนี้ฝ้ายจะพาไปชมรถยนต์ในฝันของใครหลายๆท่าน นั่นก็คือ Mercedes-Benz CLS สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Dynamic ในราคา สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรถยนต์รุ่นนี้จะมีออปชันอะไรที่น่าสนใจ และทำไมหลายๆท่านถึงอยากจับจองเป็นเจ้าของ วันนี้จะพาไปชมกันค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling รอบคัน เสริมความสปอร์ต สวยงาม และลงตัวด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ค่ะ เหนือระดับและโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า Multi Beam ดีไซน์ใหม่ และนี่ก็คือดีไซน์ด้านหลังของ CLS สอง สอง ศูนย์ ดี ดูสปอร์ต หรูหรา สมชื่อกับที่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนจริงๆค่ะสำหรับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมเทคโนโลยีไฟเบอร์ออปติก มาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตคูเป้ สวยดูดีสุดๆระบบฝากระโปรงท้ายเป็นแบบไฟฟ้า มาพร้อมกับฟังก์ชัน Hand Free Access หรือการเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้มือ ซึ่งใช้งานง่ายๆ สะดวกแบบนี้เลยค่ะระบบกุญแจเป็นแบบ Keyless Go มาพร้อมกับประตูกระจกที่เป็นแบบไร้ขอบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถสปอร์ตคูเป้ค่ะ เบาะผู้ขับขี่และผู้โดยสารสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อม Memory Seats ค่ะ ฟังเพลงได้ถึงใจไปกับระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester ค่ะ เพิ่มสุนทรียภาพในการขับรถด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับได้ทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีหน้าจอแสดงผลแบบ Digital Widescreen Cockpit มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ สามารถสั่งงานด้วยเสียงและระบบสัมผัส อีกทั้งยังมี Navigator นำทาง และฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ แอร์สามารถปรับได้ สอง โซนนะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและผู้ขับขี่ค่ะ สะดวกสบายด้วย Wireless Charge หรือการชาร์จมือถือแบบไร้สายค่ะ ทัชแพดดีไซน์ใหม่ที่ใช้งานง่ายแบบนี้เลยค่ะพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน สปอร์ต สามก้านท้ายตัด หุ้มด้วยหนังแนปป้า พร้อมปุ่มควบคุมแบบทัชคอนโทรล และปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า สี่ ทิศทางค่ะ มาต่อกันที่ขุมพลังเครื่องยนต์บ้างนะคะ รุ่นนี้เป็นดีเซลแถวเรียง สี่ สูบ พร้อมเทอร์โบคู่และอินเตอร์คูลเลอร์ ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ทำได้เพียง เจ็ดจุดห้า วินาที สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือ CLS สองสองศูนย์ d AMG Dynamic รถสปอร์ต โฟร์ดอร์คูเป้ ที่มีเอกลักษณ์และดีไซน์ที่ลงตัว ขับสนุก นั่งสบายในราคาเพียง สี่ล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz สามารถติดต่อฝ้ายได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ